นี่กิบมือต้อง แบบแพงสุดไปเลย แล้วก็ใส่เป็น ไอ้นี่ด้วย ไฟฉายไฟฉาย โอเค ประมาณนี้ หากคุณลองมองหาร้านเติมเกมคุณภาพผมแนะนำ ZGoldTH เติมได้ทั้งเกมมือถือและ พี ซี ไม่ว่าจะเป็น Arena Breakout อาร์ วี Free Fire พับ จี Mobile หรือ Valorant และสามารถเติมเองได้ในเว็บด้วยระบบอัตโนมัติเพียงแค่ใช้ Use ไอ ดี และอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆนะครับที่เพจ ZGoldTH ลิงก์อยู่ใต้คลิป ก็ตามสัญญานะครับคุณผู้ชมที่ผมบอกว่าถ้าคลิปนั้นถึง หนึ่งร้อยไลค์นะ ผมก็จะมาเล่น ปืน เอช โฟร์ แล้วก็เป็น Night Vision อ่า ถ้าครบ หนึ่งร้อยไลค์ผมก็จัดให้ตามคำขอครับ เพราะตอนนี้มันก็ครบเรียบร้อยแล้วผมก็มาทำคลิปเลย เพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปได้ทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมขอสัก สัก เจ็ดสิบไลค์แล้วกันขอไม่เยอะ <coughs> แต่ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยกันกด ใช้เวลาอยู่ประมาณสองวันอะแล้วคลิปนั้นมันไม่ก็ฟีดด้วย เฮ้ยอันนั้นบอทว่ะ โหมดโซโล่นี่ต้องระวังนะทุกคน พยายามเช็คเฮ้ย นั่นนั่นนั่น อืมอุ้ย เหี้ยเหี้ยเอ้ย ผมไม่ได้เปิดนะทุกคนผมไม่ได้เปิดไอ้ที่ว่าช่วยเล็งนะ อืม ปืนมันเป็นอะไรวะเนี่ย ไม่ปืนมันเป๋ออกข้างทุกคน นัดแรกมันอาจจะตรงนะแต่ว่านัดที่สองแม่งออกข้างเฉยเลยโคตรงง แต่ยังไงมันก็ไม่รอดทุกคนสโมกไปก่อน ทางซ้ายเป็นบอทครับ นี่ไประเบิดไป โน่นโน่นอื้อหือเหี้ย ปืนต่างระดับ ไม่เป็นไรทุกคน ถึงจะใส่ที่จะเล็งดิโอ้โหไม่กดเล็งไม่ได้ ระเบิดไปเดี๋ยวมันเละดักรอ โอเค อืม ไม่กลัว <laughs> โดนระเบิดโดนระเบิดโดนระเบิด อ่าเรียบร้อย แม่ จะหนีก็ไม่ได้จะนี่ก็ไม่ได้ มาทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์กระสุนแป๊บหนึ่งนะ แม่ที่เจ็ดเราติดกล่องเลยนะ ก็ทำตามคำขอทุกอย่างอ่ะเนาะ ก็ช่วยกันกดไลค์หน่อยแล้วกันนะทุกคนนะขอบคุณครับ <laughs> ออกลูกบังคับว่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูอันนี้ก่อนนะ ไอตัวที่เขายิงไว้ทุกคนเออถ้าเกิดคลิปนี้ทุกคนแสบตานี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ผมซื้อทีเจ็ดแบบติดกล่องมามันก็เลยไม่สามารถที่จะถอดเก็บได้หรือว่าอะไรได้นะ ก็ใส่แม่งตลอดทั้งคลิปเลยกันก็คิดดูว่าคนดูยังแสบตาคนเล่นจะขนาดไหนแล้วกัน ไม่เป็นไรครับท้าทายดี แต่ว่า เราก็ต้องระวังแบบคูณสองอะ แต่ตรงนี้ผมขึ้นไปเปิดเซฟก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาเก็บไอ้ศพข้างล่างนะมาทุกคนดูเซฟไฟฟ้า ของแดงเนี่ยมันจ้องมาแล้ว โอ้โหเฮียหนึ่งช่อง โคตรกาก จริงๆผมมีนะไอตัว ที เจ็ด เนี่ย ในในคลังเนี่ยผมมีอยู่แล้วแต่ว่า เพื่อให้ตามตรงตามคำขอ เฮีย มีเสียงยิงกันวะ เพื่อให้ตรงตามคำขอของคุณผู้ชมเนี่ยผมก็เลือกที่จะซื้อมาเลยทุกคน ให้มันแบบ ตรงเป๊ะตามที่น้องเขาขอมานะ แต่ไม่เป็นไรทุกคนถ้าตกก็ ไม่เป็นไรเกมเราเล่นสนุกสนุกอยู่แล้ว อย่าไปเครียดใช่ไหม อย่าไปเครียดแต่ตอนนี้เนี่ย เริ่มเสียวขาทุกคน ไอ้นั่นคืออะไรข้างในเป็นตู้เย็นตู้เย็นใช่ปะ ถ้าเราใส่ ที เจ็ด ดักเนี่ยเขาจะว่าเราไหมวะ <laughs> ถ้าใส่ ที เจ็ด ดักนี่ผมว่ามีเฮ้ย แถวไหนทุกคน ตรงนั้นบอท ว่าแถวๆใกล้ๆโมเตลหรือว่าตรง ร่องกลางหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องวิ่งไปตรวจสอบดู ใครที่จะเล่นตามเนี่ยทุกคน ต้องตรวจสอบดูดีๆนะครับ ว่าเราได้เปรียบอยู่แล้วในการมอง เราก็ขึ้น ที่สูงไหม ตรวจสอบตรงนี้ก่อน ว่าร่องกลางเนี่ยมีตัวหรือเปล่า จากที่ดูเหมือนจะไม่มีแล้วก่อน อาจจะอยู่ในบ้านหรือว่าอาจจะอยู่ในคอกม้า ถ้าเราเห็นก่อนเนี่ยเราได้เปรียบแน่นอนอะ แต่จะยิงได้หรือเปล่าเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งทุกคน เมื่อมองดูว่าปลอดภัยแล้วเนี่ยผมว่า เราก็วิ่งไปเลยก่อนนะ ไปหา ผมว่าจุดคอกม้าก็น่าเล่นทุกคนในการเล่นที่เจ็ด เราขึ้นไปข้างบนเราก็ส่องมาข้างล่างนะ เราก็ต้องดูว่ามันจะมีตัวดักหรือเปล่าเพราะว่าคอกม้ามันก็มีเซฟ แต่จากที่มองจากตรงนี้มันก็ไม่มีนะ ในบ้านก็ต้องระวังทุกคน บางทีแม่งนั่งแอบแต่ถ้าเราใส่ทีเจ็ดก็มองเห็นนะ นี้ พยายามวิ่งกระโดดกระโดดให้มันมองเห็น เยอะๆอันนี้มีเสียงหน้าครับ แต่ดูทรงน่าจะเป็นบอทนะ ใช้ปืนบอทอยู่ ประมาณนั้นทุกคน ยิงก่อนแล้วกันนะเพื่อที่ จะไม่ให้มันเปิดจุดมาก ถ้าเกิดเราวิ่งเข้าใกล้แล้วไปยิงมันอาจจะ ยิงเราก่อนได้ไง เดี๋ยวผมจะลองวิ่งเข้าไปดูเซฟนะ ตรงนี้ก็ต้องระวังครับ มีเสียง อาจจะเป็นคน หรือเปล่า โอเคเป็นบอท เดี๋ยวให้มันวิ่งมาสักครึ่งหนึ่งก่อน โอเค <coughs> ขออภัยครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นนะทุกคนเฮ้ย อะไร เป็นเฮียเป็นเป็นเฮีย เฮ้ยผมทำไมผมยิงไม่ค่อยโดนเลยวะเกิด อ้าย ถ้าเข้ามาข้างในเนี่ยต้องเปิดไฟฉายนะถ้าสมมติเราติดมาด้วย เดี๋ยวต้องระวังตรงนี้เฮ้ยอ่า มันมีตัวดักนี่ด้วย เดี๋ยว เอาระเบิดนี้ไปกิน อืม สมองสมอง โอเค อืม อาจจะประมาท อาจจะมองดูว่าประมาทแต่ก็ ใช้ได้ เพราะเรามั่นใจในเกาะเราอยู่แล้วแหละทุกคนแต่ถ้าเกิดเข้าหน้ามาเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะซวยอยู่นิดนึงนะ แต่ในจุดๆนี้ ก็สามารถจัดการเขาได้ครับ ต้องระวังต้องระวังผมว่าผมประมาทอยู่นิดนึงเมื่อกี้ มากเลยแหละ <laughs> จริงๆผมมีระเบิดไอ้พวกระเบิดที่สามารถทำ damage ได้นะแต่ว่าก็เลือกที่จะปานี่ไหม ไม่เป็นไรทุกคนสุดท้ายผลลัพธ์มันก็ตายเหมือนกัน อ่า <coughs> ผมว่าตอนเนี้ยมันน่าจะแห่กันมาแหละ ว่ามันได้ยินเสียงนะถ้าโหมด โหมด Operation เนี่ย ถ้ามันได้ยินเสียงปืนเนี่ยมันจะวิ่งมาดักเลยทุกคน ส่วนไอ้บอทตัวนี้เราต้องต้องเก็บมันครับ อืม โอเค เหมือนจะมาปะ อาจจะเป็นเสียงบอทตัวนั้นก็ได้ครับ ไหนมาดูของก่อนสิ โอ้เป็นเกาะห้าเลยทุกคนเกาะห้ามือหนึ่งเลยนะ นี่เป็นกระสุนอะไรเอ่ยกระสุน โอเคไม่ใช่กระสุนฝ่ายคนเฮ้ย กระสุนนอกเซฟงี้แสดงว่าเขาได้ของแดงกันเดี๋ยวทั้งนั้นอะ แม่ช่างเป็นพ่อหนุ่มที่โชคดีจริงๆทุกคน แต่ไม่เป็นไรครับถึงเราจะไม่ได้ของแดงเหมือนเขาก็ เราได้ของพวกกระสุนเข้ามาก็ โอเคแล้วทุกคน อืมของเต็มเยอะเลยเนี่ย แต่อันนี้เพิ่งยิงไปสองตัวเองปะ แต่ไม่รู้ว่าภายภาคหน้าเราจะวิ่งไปเจอหรือเปล่านะ ต้องระวังอันนี้กระสุนอยู่เหรอโอ้โห มันรวยอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย แม่หนู ถ้ามาคนเดียวเนี่ยช่วงท้ายๆเนี่ยผมว่าระวังจุดนี้ไว้ก็ดีทุกคน เพราะผมเคยทำคลิปดักอยู่นะตรงนี้ ต้นไม้กินคนนะคนสามารถไปเปิดดูได้ คลิปนั้นประมาณ ห้าพัน วิวอะ ช่วงทำใหม่ๆมัน ไอ้ YouTube มัน อะไรอ่ะ มันช่วยไงมันช่วยทำให้คนดูมองเห็นคลิปมากขึ้น หรือว่าช่วงแรกๆผมทำคลิปสนุกว่ะแล้วหลังๆผมทำคลิปไม่ค่อยสนุกทีนี้ คนดูก็เลย ไม่ค่อยมีเลยทุกคน เศร้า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  โอเค ยิงสองตัวออกสี่แสนสำหรับตานี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่ สักเท่าไหร่ เอาเป็นว่ามันคลิปมันสั้นเกินไป คลิปมันอาจจะสั้นเกินไปถ้าผมไปตัด งั้นจะแถมอีกสักตาหนึ่งแล้วกันแต่ตานี้ผมอาจจะ มีการเก็บไหนบ้างอะไรนะไออะไรบ้างนะคนเพื่อเป็นการเซฟนะ ก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ อ่าสองตัวมันก็ใช้ได้อยู่แล้วเนี่ย โอเคเกิดค่อนข้างไกลเลยนะ จริงๆเนี่ยผมอยากเกิดแถวๆโมเตลทุกคน อยากเปิดเซฟบ้าง แต่ไม่เป็นไรครับ ตรงจุดนี้น่าจะมีเกิดด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าปะ นี่ผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะ ไม่ได้บางอาจจะมีบางตัววิ่งออกมาจากทางนั้น ทางนี้ก็ได้ทุกคน ปิดไฟก่อน อาจจะปวดตาหน่อยทุกคนนะผมก็ จะเล่นไม่ไหวแล้วล่ะบางที จะเล่นแค่สองตาพอละ ไม่โผล่อะ หรืออาจจะไม่มีทุกคนเราวิ่งไปข้างหน้าดีกว่านะ อืมทางขวาไม่มีนะครับซ้ายเฮ้ยโอ้โห มันเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เสียงมันเสียงโดนยิงโดนโล่ทุกคนป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เมื่อกี้มันปืน อาร์ พี เค นะครับ แต่เหมือนว่า ต้องถอดไหนก่อนละ ว่าเราจะต้องรักษาตัวนะ ใส่ในไว้มันคงจะอันตรายเกินไป อ่า ไอตัวข้างไอตัวด้านหลังมาแล้วทุกคน เสียงปืนมันจะเป็นเสียงของปืน A A เอ เอ็น เก้าสี่ เออ เพราะว่ามันลั่นรัวนะเมื่อกี้ ถ้าเราไม่ผิดนะ แต่ต้องระวังฝั่งนู้นครับไม่แน่ใจว่าเกิดด้วยหรือเปล่า อืม ต้องระวังทุกคนนะว่าเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะ เอ เอ็น เก้าสี่ เขาเช็คนะว่าเราอยู่ในบ้านหรือเปล่า ติดไว้ก่อนนะติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน ระวังด้วยนะเผื่อวิ่งมาทางนู้น แม่ง เจ้าตัว อาร์ พี เค มัน เฮ้ย บนเสียงเขาจะขยับเข้ามาใกล้นะทุกคน ขออนุญาตติ่มก่อนละกันเซตหกติ่มอะรู้จักไหม ขออนุญาตติ่มก่อนละกัน บอทเติมนี่แล้วกัน ฝั่งโน้นไม่มีนะถ้ามีโดนยิงฟรีนะเนี่ย ก็ห้าครึ่งเดียวว่ะ จะได้อยู่มั้ง มาแล้วมาแล้วทุกคน กลัวติดเหล็กจังเลย มาดิ อือหือมาตีเหล็กนี้ด้วย กระสุนจะหมดก่อนแล้วเปลี่ยนแม่งกัน ใจเย็นก่อน วิ่งละวิ่งละ วิ่งหนีละหนีละหนีละ เนี่ยเข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว เติมเลือดละเติมเลือดเติมเลือดหรอ สวยครับทุกคน เก็บไปสอง หรือว่าฝั่งทางบ้านพักจะมาอีกหรือเปล่าทุกคนแต่จังหวะนี้เราก็ต้อง ใส่ลูกกระสุนไว้รอเลยครับ เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม นี่เห็นปะ เป็นปืน เอ เอ็น เก้าสี่จนด้วยคน หวังว่าจะเป็นกระสุนห้านะพ่อหนุ่ม เดี๋ยวเอากระเป๋าเข้ามาเลยครับ อันนี้เกาะมือสองซะด้วยนะ เดี๋ยวเราเลือกเอาแมกกาซีนมาแล้วก็โอเค เอาประมาณนี้ ระวังครับระวังระวัง เราจะทิ้งของไว้ข้างในห้องนี้ก่อนแล้วก็เราก็จะไปเอาปืน ของไอตัว อาร์ พี เค เข้ามา พวกปืนพวกของอะ เข้ามา <coughs> คงไม่มีหนูหรอมั้ง ใช่ไหม ประมาทไม่ได้ ไม่มีหนูหรอมั้งฝั่งนู้น นี่เหมือนจะเซตห้าป่ะ ยิงค่อนข้างนานอยู่นะกว่าจะตาย <laughs> เขายิงจนกระสุนหมดเลยทุกคน อาร์ พี เค มันก็เอาเซตหกไม่ลงไง ตอนนี้เซตหกของแท้ เกาะเขาค่อนข้างดีอยู่นะคน นี่เดี๋ยวกระเป๋ามาเลย เก็บของอย่างนี้แม่งอันตรายชิบหายเลยวะจริงๆผมน่าปาสโมกนะ ไม่เป็นไรครับผมห่วงผมห่วง ถ้าแลกด้วยชีวิตนี่คงไม่ไม่คุ้มเหมือนกันนะ <laughs> ระวังเด้อ ฝั่งโน้นก็เหมือนจะมีคลื่นมา น่าจะเป็นบอททุกคนเสียงนี้ น่าจะเป็นบอทครับ มันเห็นเหรอ เฮีย เผื่อนะว่ามันอาจจะยังไม่เปิดก็ได้ทุกคน ใครจะไปรู้นะเราก็ต้อง เช็คแต่ก็ต้องระวังครับ ไม่แน่อาจจะดักอยู่ในบ้านก็ได้ นี่ไม่มีครับ บางทีอ่ะ ห้องนี้ก็อันตรายนะเผื่อเราขึ้นไปแล้วเปิดประตูมายิงก็ ดูดูไว้หน่อยนะครับ โอเคห้องขวาเปิดอันนี้เปิดแล้ว แสดงว่าห้องเซฟก็น่าจะเปิดแล้วเหมือนกันแต่มันปิดก่อนตีนะ เช็คทุกซอกทุกมุมครับ อันตรายโอเคนี้ หนู แต่ถ้าเกิดเราไม่เล่นเซตใหญ่เราคงจะเป็นหนูเหมือนมันนั่นแหละ <laughs> เปิดกันนั่นไงกูว่าจะแม่ง เวท โอเค มันจะโล่งทุกคน ไม่มีเหี้ยอะไรเลยทั้งสิ้น ข้างหน้าก็ ผมจะวิ่งไปกลางทุ่งเลยก่อนว่า คนคิดว่าไง แต่ว่า วิ่งอ้อมไปก่อนเนาะตรงนี้ไม่มีดักนะ หรือว่าเราจะทำคลิปดักตรงนั้นดีทุกคน ผมเห็นพี่กวยโทษทีที่กวยกูเล็กอะไรนะที่เขาอยู่ใน TikTok อะผมดูเขา <laughs> เขาดักกันโคตรฮาเลย บางทีอาจจะต้องยืมพื้นที่ในการดักของพี่เขามาทำคลิปสมัย <coughs> ระวังนะฮะ ตรงนั้นจะมี เล่นคนเดียวทุกคนมันต้องเอ๊ะ อะไร เสียงใครอ่ะ คิดเป็นใคร ผมว่าคน ถ้าเป็นบอทมันคงร้องตั้งแต่เราวิ่งมาใช่ไหม เกือบแล้วเรา เกือบแล้ว ผมว่าเมื่อกี้มันน่าจะดักอยู่แถวนี้แหละ <coughs> เดี๋ยวเราวิ่งตามไปนะ เช็คทุกซอกทุกมุมครับ คนเดียวอันตราย ตรงนี้ก็น่าดักนะ เดียวอันตรายบนนั้นก็อันตรายครับจะใช้บั๊กของเกมในการมองนะ อ๋อมึงนี่เอง บอทนี่เองทุกคน ไม่ใช่คนที่ไหนนะ อะไรอ่ะเฮ้ยอุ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 ้ย อืม อืม เนียนจริงๆเลยนะ เนียนจริงๆเลยตัวแค่นี้เนี่ย <laughs> ใครจะไปคิดว่าจะนอนอยู่ผมก็นึกว่าศพตอนแรก ไปประมาทไปประมาทขอส่องก่อนละกัน บนมีคนอยู่หรือเปล่านะ อืม อืม เล็งสักพักทุกคน เหมือนว่าจะไม่มีครับเราก็ใช้ความที่เรา เก็บไว้เลย ได้เปรียบนิดได้เปรียบหน่อยเอาหมดจังหวะนี้ โอเค แต่งกุศลแล้วก็ไปดูศพกันดีกว่าทุกคน อืม ในจุดนี้เฮ้ยอะไรนอนอยู่ อะไรนอนอยู่ท้ายกระบะ ว้าวศพคนอีกแล้ว ไอ้นี่ยิงเขาแน่เลยนิสัยไม่ดีไอ้เวร นะ ไอ้หมอนี่มัน มันดักใครวะ มันหลบใครอยู่หรือเปล่าทุกคน ถึงได้มานอนอยู่ตรงนี้ ผมว่าแม่งแปลกๆโอ้ เอ็ม ซี หนึ่งนะ ปืนค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยทุกคน ขออนุญาตเก็บสักครู่แล้วกันนะ เนี่ยผมว่าตรงนี้ก็น่าขึ้นดักนะทุกคนแต่มันอาจจะโล่งโจ้งเกินไปหรือเปล่าวะ เดี๋ยวแป๊บนึงรอ stamina ก่อน อาจจะมีคนวิ่งมาก็ได้ ใครไปรู้ เฮ้ย เฮ้ย หลัง อะไรอ่ะ เสียงหน้ามาทุกคน ตรงนี้มันก็น่าดักอยู่นะ แต่มันโล่งโจ้งนิดนึง เสียวๆนิดนึงทุกคน sniper อาจจะส่องมาจากทางนู้นก็ได้ ด้านขวาเป็น bot นะ อืม เล็งสักพัก สักพัก ขออนุญาตเล็งสักพัก bot มองไปทางข้างหน้า วิเคราะห์เกมนะครับ เฮ้ย อืม ชัดแล้วว่ามาทางนี้แน่ ขออนุญาตเลย เฮ้ย นั่นนั่น ใช่เหรอ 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 อุ๊ย เอ้า ทำไมเข้าหัวเราไปตาย เฮีย เอ้า อะไรอ่ะ เอ้า ทำไมเรายิงเข้าหัวเราไม่ตาย ได้ยินเหมือนกันใช่ปะปัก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  เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวถอดก่อน แปลกๆแล้ว เฮ้ย อันนี้มา เก้าเก้าห้านะทุกคน ผมคงไม่ใส่ไหนนะ <coughs> save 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 เราไม่รู้ว่าเขาใช้ปืนอะไรทุกคน ต้องระวังให้ดี วิ่งล่าแม่งเลยแล้วกัน ไอ้ยา ไอ้ยา เอ็ม เค สิบสี่ ว่ะ แม่เจ้า ว่าแย่แล้วล่ะ <coughs> ปาเบิดแม่งเลย บอท บอทฝั่งโน้นทุกคน เมื่อกี้มันวิ่งมาทางนี้แหละ ต้องระวังดีๆนะ เป็น หืม บอท มันวิ่งไปไหนแล้วทุกคน จริงๆมันน่าตายมากเลยนะ ถ้ามีเสียง จะเป็นบอททุกคน มันวิ่งไปไหนวะ ฮะ โอ้โห ยิงบอทยังไม่ตายเลย นั่นบอท อืม ดูเดือด เลือดพราก เดือดเดือดมาก โอ้ย เฮ้ย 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 บนบ้านบอก เดี๋ยว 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 ไม่น่าใช่บนบ้านแล้วทุกคน ไม่ได้นะ เราหลบตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึง มันจะมาให้เรายิงแบบง่ายๆหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย มาทางซ้าย มาทางซ้ายมันจะปาระเบิด ถอย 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 ที่กำบัง อย่า ระเบิด เฮ้ย มันผม มาดิ อืม อืม เอ็ม เค สิบสี่ พี่ก็บ่อย่าน อย่างวันเนี้ย เอ็ม เค สิบสี่ พี่ก็บ่อย่านทุกคน ระวังนะทุกคน เมื่อกี้มันมีบอทยิงอยู่แถวโมเตลนะ ผมว่ามันยังมีอีกตัวหนึ่งว่ะ แต่เขาจะร่วมสมรภูมิหรือเปล่า อันนี้เราต้อง เราก็ต้องรอลุ้นอีกทีนึง ผมไปเอากระเป๋าก่อน มาดูหน่อยสิ เจ้าหนู เอ็ม เค โอ้โห กล่องสี่ <laughs> ทุกคนดูหมวกมันดิ โอ้โห แสดงว่ายิ่งระยะไกลมากเท่าไหร่เนี่ย damage ก็ยิ่งลดทอนลงไปเรื่อยๆทุกคน นี่แม่ง นอกจากจะแพงแล้วแม่ง แม่งยัง กากเลยทุกคน ใครวิ่งมา อืม บอทหรือคน อาจจะเป็นบอทก็ได้ คิดได้เยอะ เก็บของก่อนละกัน กระเป๋าจูโจมของเราด้วย เอ็ม เค ไม่ค่อยลงทุนเลยนะ scope แม่งก็ไม่ใช่ red dot ได้ไอ้เหี้ย scope งองแงง scope หน่อมแนม เก็บของก่อนทุกคน โอ้โหยังดีที่เขามีบอทให้อยู่นะ ทำไมของมันลงแปลกๆกว่าเพื่อน ทิ้งอะไรไว้หรือเปล่า ผมว่าไอ้นี่เหลี่ยมว่ะ ทุกคนคิดของผมปะ เนี่ยช่องข้างล่างเนี่ยเห็นปะมันเหลือตั้งหลายช่องผมว่ามันทิ้ง ถ้า ลักษณะ สี่ช่องไอ้สามช่องประมาณนี้น่าจะเป็นหลิกทุกคน ต้องเป็นหลิกที่มีราคาแพง แต่มันจะทิ้งไว้ตรงไหนทุกคน ผมว่าขี้เกียจหาผมว่า แต่ขออนุญาตเก็บของตรงนี้แล้วก็ วิ่งไปออกเลยดีกว่าเนาะ แล้วผมจะไม่ออกเงินนะ ตอนนี้มันไอ้นี่ก่อนเออ แต่ว่าพี่เนี่ยไปได้ของแดงมาใช่ไหมครับพี่ นี่ เก็บมาเก็บมาเก็บมา หมวกด้วย มาแน่เลยตรงนี้กู ผมละเสียวเสียววิ่งผ่านมานี่ แต่ละจุดแต่ละที่ตรงนี้มันจะมีดักอย่างวะเนี่ย มันเอาหมดนะทุกคนนะ แม่งเสียงปืนตั้ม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  เดี๋ยวขึ้นทางขวากันแล้วกัน เราได้ระวังไว้ ว่าตรงนี้ไม่มีนะ ในบ้านก็ไม่รู้ทางขวา ตรงนี้ โอเค ก็หมดบ้าน ไม่มี ด่าน Operation มัน มันจ้องหมดอะมันจ้องที่หลอยโศกกันหมดอะโศกดาบต้นโศกดาบ <laughs> อะไรวะโศกดาบอะไรวิ่งมา นั่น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  โอเคบอท ก็ สี่ตัวทุกคนแบบตานี้ที่เราเล่น ในเวอร์ชันเล่นไปนิดนึงกลัวทุกคนปวดตาผมก็เลยต่อดีกว่านะ แต่ก็ไม่ใช่หรอกจริงๆก็ ขี้เกียจแหละกลัวตก <laughs> ยอกยอกยอก ก็ขอบคุณผู้ชมด้วยครับที่รับชมมาจนถึง จบคลิปวิดีโอนะก็ ช่วยกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปนะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อาจจะเป็นทีศูนย์สามก็ได้มีน้องคนหนึ่งขอไว้อยู่ ก็ขอบคุณมากครับ กดไลค์ให้ด้วยนะครับขอสักเจ็ดสิบไลค์นะคลิปนี้ บ๊ายบายครับทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย